กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาในรูปแบบของ Podcast นะครับโดยผมจะมาพูดถึง The Dragon Prince ฉบับนิยายเล่มที่ 2 นั่นก็คือ The Dragon Prince Book Two Sky ที่เพิ่งจะวางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2021 ที่ผ่านมานี่เอง บางคนอาจจะสงสัยว่าอ่านไปทำไมกัน แต่เมื่อเนื้อเรื่องนั้นมันก็เหมือนกับในแอนิเมชันบอกเลยครับว่ามันคนละเรื่องกันเลย ถ้าใครได้อ่านเล่มแรกมาแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วแหละต้องบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างจะเปิดโลกมากเลยนะและเล่มนี้มันก็ดีไม่ต่างจากเล่มแรกเลยข้อมูลเพิ่มเติมเยอะมากฉากที่ไม่มีในแอนิเมชันก็ด้วยนะครับผมช่วยขยายแล้วก็เสริมเนื้อเรื่องได้เป็นอย่างดีเลย ถ้าคุณสนใจนะครับแล้วก็ชื่นชอบ The Dragon Prince มากๆหนังสือนิยายทั้งสองเล่มเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงผมทราบดีครับว่าแอนิเมชันเรื่องนี้อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนักในไทยนะครับแล้วก็ยังขัดใจเรื่องภาพกันอยู่สำหรับบางคนแต่ตัวเนื้อเรื่องและความสนุกนั้นการันตีเลยครับ เอาล่ะครับผมเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าและจะถือว่าไม่ spoil กันแล้วกันนะทุกคนที่มาดูคลิปนี้น่าจะดูแอนิเมชันกันมาหมดแล้วนะครับ อันดับแรกครับผมภาษาอังกฤษที่ใช้นั้นอยู่ในขั้นที่อ่านง่ายมากๆเหมือนกับเล่มแรกเลยอ่านเพลินด้วยโดยวิธีเล่าเรื่องนะครับผมก็จะเล่าเรื่องผ่านตัวละครทีละตัวเหมือนเดิมแล้วก็ผลัดกันไปนะครับทำให้เราได้เห็นสถานการณ์ต่างๆจากมุมมองตัวละครความคิดที่ไม่เคยได้รู้มาก่อนข้อมูลที่ไม่เคยเปิดเผยบางอย่างและยังมีบางสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจนในแอนิเมชันด้วยอย่างที่เคยบอกไปในการรีวิวเล่มแรกว่าถ้าเปรียบตัวแอนิเมชันเป็นแผนที่ของเซเดียแห่งนี้แล้วเราไล่ดูตัวละครเดินไปมาบนแผนที่แบนๆทำแอคชั่นต่างๆให้เห็นจากด้านบนหนังสือนิยายของซีรีส์นี้เปรียบเสมือนโฮโลแกรมครับที่ทำให้เราได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆจากหลายมุมมองและยังสามารถที่จะหยุดเพื่อพลิกดูด้านต่างๆได้ด้วยทำให้เรามองเห็นมันได้แบบช้าลงหยุดนิ่งและสังเกตสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนำมาประกอบกับแอนิเมชันในแต่ละฉากนั้นจะทำให้เราเห็นอะไรได้มากกว่าเดิมทั้งความเป็นไปหลากหลายอย่างพร้อมๆกันบางทีแอคชั่นแค่2วินั้นอาจจะกินยาวถึง1หน้ากระดาษในนิยายเลยก็ได้ ทั้งนี้นอกจากความคิดตัวละครเหตุการณ์เสริมและ movement ต่างๆที่อธิบายเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วยังจะมีข้อมูลเพิ่มเติมในบางเหตุการณ์เช่นรายละเอียดเครื่องประกอบมนต์ของคลอเดียและวีเรนมีการอธิบายเพิ่มเติมถึงสิ่งของที่ตั้งอยู่เฉยๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนมีการเสริมข้อมูลที่ไม่ปรากฏในแอนิเมชันเช่นชื่ออาจารย์ของวีเรนชื่อห้องลับใต้ดินของวีเรนวิธีการสังหารลูกกวางของคลอเดียการเดินทางของคลอเดียจากป่ามารักษาโซเรนเป็นต้น ซึ่งล้วนเป็นข้อมูลและเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นมาก หากมันเป็นแอนิเมชันถ้าใครได้ดูมาก่อนแล้วก็คงจะนึกภาพตามได้ไม่ยาก และที่สำคัญมันสนุกมากๆด้วย ตัวหนังสือมีทั้งหมด 239 หน้า ถูกแบ่งออกเป็น 36 chapter เรียกได้ว่าซอยซะละเอียดเลยครับ จากแอนิเมชันแค่ 9 ตอน แต่ที่รู้สึกแปลกก็คือมันไม่รู้สึกกร่อยแบบบางช่วงของแอนิเมชันนะครับ มันกลับรู้สึกต่อเนื่องมากกว่าเมื่อมันเป็นนิยาย ด้วยความที่มันเป็น chapter เพียงไม่กี่หน้า แล้วก็เล่าเหตุการณ์เรียบเรียงได้ดีด้วยทำให้อ่านได้ไม่เบื่อเลย ผลัดกันเล่าผ่านตัวละครนั้นตัวละครนี้ สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าตัวนิยายนั้นจะทำออกมาหลังแอนิเมชันแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ spoil ตัวเองแม้แต่นิดเดียวเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับอ่านเรื่องใหม่ด้วยซ้ำไม่เหมือนว่าอ่านตามแอนิเมชันเลย มันคนละเรื่องกันเลยก็ว่าได้ ถ้าถามว่ามีเล่มต่อไปออกมาจะซื้อไหม ไม่เหลือครับ ซื้อแน่นอน ยิ่งอ่านยิ่งหยุดไม่ได้นะครับผมคิดว่าผู้เรียบเรียงนิยายนะครับ แล้วก็ผู้เขียนบทเนี่ยเขาฉลาดมากๆเลยนะ ที่ออกนิยายตามหลังแอนิเมชันมาเพื่ออุดช่องว่างต่างๆให้คนมาอ่าน แต่ถ้าใครดูแต่แอนิเมชันนะครับผม ก็จะไม่มีวันรู้เรื่องราวส่วนนี้ได้เลย ถามว่าไม่อ่านจะเป็นอะไรไหม มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่จะไม่มีวันรู้เลยว่าอามายาเนี่ยพูดว่าอะไรบ้าง ในบางตอนที่ไม่มีล่ามแปลให้ หรือจะไม่มีวันรู้เลยว่าเอลฟ์เงาจันทรามือสังหารที่วีเรนปลุกขึ้นมานั้น ใช้อะไรประกอบมวลบ้าง หรือเขารู้สึกยังไงแน่กับอาราวอส หรือแม้แต่คลอเดียเสียใจขนาดไหน เมื่อเธอต้องเลือกหักหลังแคลัมและเอสแรน ยังมีความลับอีกหลายอย่างในหนังสือนี้นะครับผมรอให้คุณมาค้นหาด้วยตัวเอง ราคามันก็ไม่ได้แรงมากด้วย อย่าลืมหามาอ่านกันนะครับ เอาละครับผม ต่อไปจะเป็นส่วนที่ผมประทับใจกับเล่มนี้บ้างกันแล้วกัน มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อาจจะเก็บไม่หมดนะ เพราะว่ามันเยอะมาก แต่ก็จะคัดมาเฉพาะส่วนที่ชอบมากๆก็แล้วกันนะครับผม มีการเผยข้อมูลเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับตัววีเดนและครอบครัวนะครับผม คุกใต้ดินที่วีเดนใช้ขังรูแนน ผู้การเกรน แล้วก็ใช้คุยกับกระจกเนี่ย ถูกเผยว่าได้ถูกออกแบบให้ซับซ้อน ซ่อนกล มีความลับ และชวนฉงน ตามแบบฉบับของอาจารย์ของวีเดน นามคับอา ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ คุกใต้ดินแห่งนี้ยังถูกขนานนามว่า Puzzle House ซึ่งจะเป็นชื่อกราฟิกโนเวลเล่มล่าสุดที่ประกาศชื่อออกมาด้วยนั่นเอง ยังไม่รู้วันวางจำหน่ายนะครับผม แต่ก็หลังจากเล่ม Blood Moon Huntress แน่นอนครับผม นั่นก็คือหลังเมษา 2022 นะครับ
ของเหลวที่ทำให้เห็นความจริงนี่จะกำจัดภาพลวงตาทั้งหมด
ของเหลวที่วีเดนหยดใส่ตาเพื่อค้นหาความจริงของกระจกอาราวอสนั้นเป็นซีรั่มหายากที่ว่ากันว่านักพยากรณ์ในอดีตเนี่ยเคยใช้เมื่อนานมาแล้ว เพื่อมองทะลุผ่านม่านลวงตาแห่งโลกทั้งใบ ว่ากันว่าถูกทำขึ้นจากพิษของงูตาบอด ถูกรีดออกจากเขี้ยวของมันในคืนเดือนมืด หากมันโดนเศษเสี้ยวแสงจันทร์แม้แต่นิดเดียว ก็อาจจะกลายเป็นพิษร้ายได้ จากผลที่ทำให้มองทะลุปลุกโปร่งอาจกลายเป็นมืดบอดสนิทอย่างถาวรรักษาไม่ได้เลย
หลังจากต่อสู้กันเองมาหลายศตวรรษในที่สุดอาณาจักรของมนุษย์ทั้งห้าก็บังเกิดความสมดุล ยุคแห่งสันติ
มีการกล่าวอ้างถึง The Pentarchy หรือการเรียกรวม5อาณาจักรที่เกิดขึ้น ว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีก่อน และยังเป็นการจบสงครามจอมเวทหรือ The Mage Wars ซึ่งก่อให้เกิดยุคสมัยแห่ง5อาณาจักรในปัจจุบันนี้เอง สถานที่เรียกรวมพล5กษัตริย์มารวมตัวกันนั้น ตามหลักแล้วตั้งอยู่ในอาณาจักรของดูเรน แต่อดีตกษัตริย์แห่งดูเรนนั้นได้ประกาศเอาไว้ว่า สถานที่นี้เป็นสถานที่ไร้ผู้ปกครอง หากแต่มันเป็นของปวงมนุษยชาติทั้งสิ้น
ขอโทษนะเจ้าตัวน้อย แต่เจ้าว่องไวยังเด็กและมีชีวิต และข้าต้องใช้เจ้า
ทุกคนจำฉากที่คลอเดียนำผลไม้ไปล่อลูกกวางได้ไหมครับ ในแอนิเมชันนั้นน่ะมันไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับผม ก่อนที่คลอเดียจะเดินทางไปรักษาโซเรน ผมจะแปลให้ฟังก็แล้วกันครับ คลอเดียลืมตาอีกครั้งหนึ่ง เธอต้องทำมัน บีบมือเปล่าทั้งสองแน่นที่รอบคอเจ้ากวางน้อย พยายามจะหักกระดูกในคราเดียว เพื่อที่จะได้ฆ่ามันอย่างรวดเร็ว ไม่ให้มันทรมาน แต่เธอไม่เคยฆ่าสัตว์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน และเธอไม่ได้แข็งแรงพอจะปลิดชีพมันในทันตาเจ้าลูกกวางตะกุยทาง เตะขาไปมาด้วยความตระหนก ผลไม้นมปลิวว่อนไปทั่วสารทิศ มันจะตายไหม มันจะทนไปถึงเมื่อไหร่ คลอเดียคิดขึ้นมา และคิดได้ว่าบางที เธออาจจะต้องปล่อยมันไป จนท้ายที่สุด ลมหายใจของมันก็สิ้นสุดลง เธอกอดเจ้ากวางน้อยเอาไว้แน่นในอ้อมแขน พยายามไม่สบตาอันเปล่งประกายงดงามของมัน ด้วยมือที่สั่นเทา คลอเดียพลิกหน้าตำราเวทมนต์ของเธอ จนพบกับหน้าที่ต้องการ และเริ่มร่าย คลอเดียรู้สึกถึงพลังไหลไปทั่วร่างในทันที แบบที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน โลหิตแห่งกวางเข้าสิงร่าง ทิ้งซากมันไว้ตรงนั้น และมุ่งหน้าเข้าเมืองทันที เท้าเบาเยี่ยงลอยล่อง คลอเดียรู้สึกสดชื่น กระฉับกระเฉง ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชาวเมืองต่างมองเธอเป็นสายตาเดียว จนมาถึงสถานพยาบาล ตามแบบในแอนิเมชันเลยครับ
คลอเดีย คลอส เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
อาการของพี่จะดีขึ้นแล้ว เท่านั้นแหละที่สำคัญ
หลังจากรักษาเสร็จมีการเผยข้อมูลว่าวีเดนเคยเตือนคลอเดียไว้แล้วว่าอย่าใช้มนต์ดำพร่ำเพรื่อ เพราะมันจะกลืนกินความเป็นมนุษย์ไป และใช่ พ่อเธอพูดถูก
เจ้าทำได้นะซิม ซิม วู้
เขากำลังบิน
ในตอนสุดท้ายที่ Moonstone Path ตอนที่ซิมบินได้ มีการอธิบายไว้ถึงเรื่องที่ซิมร้องเรียกหาเอสแรนแล้วอยู่ดีๆก็รู้สึกราวกับว่าทั้งสองเชื่อมถึงกันอยู่ด้วยเหตุผลบางประการ วิญญาณทั้งสองนั้นอยู่ด้วยกันแล้วในตอนนี้ หลุดเข้าไปในจักรวาลที่ไม่รู้จัก ซิมเห็นเอสแรนอ้าแขนออกกว้าง ซิมทำตาม สยายปีกสะบัดขึ้นลงตามแขนของเอสแรนจนบินขึ้นไปบดบังแสงอาทิตย์ได้ในที่สุดเท่านั้นเอง
เราพร้อมที่จะจุดระเบิดแล้วขอรับ รอคำสั่งของท่าน
ดึง
ไงต่อขอรับ ตัวจุดชนวนใช้ไม่ได้
ใครสักคนต้องออกไปจัดการจุดระเบิด ข้าจะลงมือเอง แต่อามายาท่านจะไม่รอดนะ
นางพูดว่าอะไร
นางบอกว่าพวกเราที่เหลือจะรอด
The Bridge ทางข้ามทางเดียวของมนุษย์ที่ใช้เดินทางผ่านไปยังเซเดียได้ มันถูกตั้งมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ฉากที่อามายากับทหารตัดสินใจว่าจะต้องระเบิด The Bridge ทิ้ง เพื่อตัดเส้นทางไม่ให้เอลฟ์ข้ามมา ตอนที่ชนวนระเบิดไม่ทำงาน อามายาบอกเกรนเลยว่าต้องมีคนไปจุดระเบิด ซึ่งเธอจะไปเอง เกรนตอบกลับว่าอามายาจะไม่รอดนะ อามายาตอบกลับอย่างไม่ลังเล แต่พวกเจ้าทุกคนจะรอดไง แล้วก็ควบม้ากับคบเพลิงออกไปเลยด้วยความที่อามายาเนี่ยเป็นตัวละครที่เท่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมมาก ผมเชื่อว่าถ้าคุณชื่นชอบอามายานะครับ แล้วมาเจอฉากนี้เนี่ย คุณจะรักอามายามากกว่าเดิมอีก ถึงแม้ว่าจะบรรยายสิ่งเดียวกันกับที่เกิดในแอนิเมชันออกมา แต่การได้เห็นสิ่งที่ต้องการสื่อของอามายานั้นออกมาเป็นตัวอักษร มันให้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ มันทำให้เรารู้เลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เด็ดเดี่ยวมากๆ ไม่แปลกเลยที่หลายคนจะชื่นชอบ สุดท้ายก่อนจะจากกันไป chapter ที่ผมชอบที่สุดกลับเป็น chapter ที่ 19 นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าตอนนี้มันสุดหรือว่าอะไรหรอกนะครับ แต่มันเป็นแค่ตอนเดียวที่รู้สึกว่าอ่านแล้วเหมือนได้อ่านเนื้อเรื่องใหม่เลย เป็นตอนเดียวที่แบบว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราดูมาแน่ๆ คือมันบรรยายทุกอย่างได้ดีมากๆ ความคิด การกระทำของตัวละคร ฉาก แผนการ ผลกระทบ และมันสื่อออกมาได้ดีจริงๆ ต่อให้มันไม่มีภาพประกอบก็ตาม ดีกว่าตัวแอนิเมชันด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ชื่อว่า Heart of the Titan
เป้าไปที่จุดศูนย์กลางยิงไปตรงที่เราเจาะมันไว้ก่อนแล้ว
ซึ่งใช้ชื่อ chapter นะครับ เหมือนกับแอนิเมชันตอนที่ 6 นะครับผม ช่วง flashback ของแฮโร่ ซาราย อามายานะครับ แล้วก็พรรคพวกข้ามไปยังฝั่งเซเดียนะครับผม เพื่อล่าแมกมาไททันนั่นเอง หัวใจแห่งยักษ์สาที่ถูกตั้งเป็นชื่อตอนนั้น ผมว่ามันไม่ได้หมายถึงหัวใจของแมกมาไททันหรอก แต่มันหมายถึงหัวใจของควีนซารายต่างหาก ถ้าอยากรู้ว่าทำไมนะครับผม ไปหามาลองอ่านเดี๋ยวนี้เลยครับ แล้วหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณรักตัวละครหลายๆตัวมากขึ้นกว่าเดิม มากๆเลยทีเดียวแหละ ก็คงจะจบเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิวของผมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ช่องผมเปิดให้สมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ สามารถเข้ามาคุยกันใน Discord ได้ มีทั้งห้องแชท Dragon Prince นะครับ แล้วก็ห้องแชท Avatar The Last AIRBENDER มีทั้งคู่เลย สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผม หากผิดพลาดประการใดไปนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ